นี่แหละครับ ผักบุ้งกำลังงามครับ แต่ว่ามันก็เกิดเชื้อราครับ ตามใบ กำลังเกิดขึ้นครับ กำลังหาวิธีแก้ไข มันก็เป็นยังบ่หลายครับ เป็นบางต้นครับ แต่ก็เสียดายครับ กำลังงามครับ เป็นบางต้น กำลังปลูกใหม่ ย้านเป็นอีกครับ หาวิธีแก้ไข นี่ครับ มันเป็นแบบ มันเชื้อราครับ เป็นจุดๆ แต่ว่าลบบ่ออกครับ หรือว่าต้องถอนทิ้งเบิดบ่ครับเนี่ย น่าเสียดายเด้อครับ ถอนทิ้งเบิด ต้องเป็นบางต้น มันยังเป็นบ่เบิดทุกต้น มันก็เป็นเริ่มเห็นครับ หรือไผมีวิธีจั่งใดครับนี่ พวกที่เคยปลูก ผมเพิ่งจะปลูกปีนี้ปีแรก ลองปลูกเบิ่งครับ ตั้งแต่โควิดมา บ่ฮู้จักเฮ็ดหยัง เลยปลูกผักบุ้งเบิ่งนะครับ มันก็พอได้ค่าขนมอยู่ครับ แต่ว่าก็ต้องเรียนรู้หลายๆ อย่าง นี่จุดเริ่มต้นครับ ผมจะปลูกได้ 2-3 เดือน ได้เก็บขายครับ ตั้งแต่รอบแรกครับ แต่รอบนี้ถืกฝน ฝนมา ก็น่าเสียดายครับ แต่ต้องถิ่ม แต่ว่ามันก็เริ่มจะเป็นครับ มันก็ แต่ตอนนี้ก็ยังบ่เป็นครับ ถอนออก แต่ก็เห็นเริ่มเป็นขึ้นมา หาวิธีแก้ไขต่อไปครับ ครับ ติดตามตอนต่อไป จะแก้จั่งใดจึงจะหาย